เปิดประวัติ Charles Henry Dow กับ 6 ทฤษฎีที่เทรดเดอร์ทั่วโลกยอมรับจนถึงทุกวันนี้ Charles Henry Dow เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1851 ในสเตอร์ลิง รัฐคอนเนตทิคัต สหรัฐอเมริกา เขาเป็นบุตรชายของชาลส์ดาว พ่อค้าและนักการเมืองท้องถิ่น ดาวเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเยล และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวรรณคดีอังกฤษในปีคริสตศักราช 1875 หลังจบการศึกษา ดาวย้ายไปที่บอสตัน และเริ่มทำงานเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เขาทำงานเป็นนักข่าวมาหลายปี และเริ่มสนใจตลาดหุ้น ในปีคริสตศักราช 1881 ดาวได้ก่อตั้ง Dow Jones and Company ร่วมกับเอ็ดเวิร์ด โจนส์ และชาลส์ เบิร์กสเตรเซอร์ บริษัทนี้เผยแพร่หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ทางธุรกิจที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ดาวเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่มีชื่อเสียง เขาเชื่อว่าราคาหุ้นสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวม ผลงานของเขาถูกนำไปวิจัยต่อ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ภายใต้ทฤษฎีดาว หรือ Dow Theory ซึ่งยังคงถูกพูดถึงและนำไปใช้จนถึงทุกวันนี้ ทฤษฎีดาวมีหลักการสำคัญ 6 ข้อได้แก่ 1. ราคาที่เราเห็นในตลาดตอบสนองทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าถึงแม้บางครั้งเราอยากจะซื้อหุ้นบางตัว ที่เราก็เห็นแล้วว่าปัจจัยเศรษฐกิจภาพรวมมันดูดี แต่พอเราเข้าซื้อเท่านั้นแหละทำไมราคามันเกิดทุบลงมา ที่เราเห็นว่าหุ้นกำลังขึ้น แท้จริงแล้วมันอาจจะขึ้นไปแล้วหรือเปล่า เราเห็นหุ้นขึ้นช่วงกลางเดือน ที่จริงแล้วรายใหญ่อาจจะเข้าสะสมกันตั้งแต่ต้นเดือนแล้วหรือเปล่า สิ่งที่เราเห็นหรือได้ยินอาจเป็นแค่1ใน 50 เรื่องที่เราก็ไม่อาจรู้ได้ ว่าทำไมราคามันถึงขึ้นแรงลงแรง แต่สิ่งที่เทรดเดอร์สามารถกำหนดได้ก็คือ รู้ว่าตอนนี้ราคากำลังเข้าเทคนิคอะไร และเราจะควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตเราได้อย่างไร 2. ตลาดมี 3 เทรนด์ Minor Trend เทรนด์เล็กสุด Intermediate Trend เทรนด์ระยะกลาง Primary Trend เทรนด์ใหญ่ เราสามารถสังเกตความผันผวนได้มากที่สุดในเทรนด์เล็ก ซึ่งเป็นสัญญาณแรกในการกลับตัวที่เราจะมองเห็นได้ แล้วจึงไล่มาที่เทรนด์ระยะกลาง เมื่อไหร่ที่เราเจอว่าเทรนด์เล็กมีแนวโน้มที่จะเป็นขาลง แต่ถ้าเทรนด์ใหญ่บอกขึ้น ให้เราเชื่อในเทรนด์ใหญ่ เพราะเทรนด์ใหญ่เป็นเทรนด์ที่คลุมเทรนด์เล็กทั้งหมด 3. เทรนด์หลักมี 3 เฟส ทั้งขาขึ้นและขาลง โดยแต่ละเฟสแบ่งตามจิตวิทยาการลงทุนของมนุษย์ ในฝั่งของตลาดขาขึ้นหรือ Bull Market เฟสที่ 1 รายใหญ่เข้าสะสมของ เฟสที่ 2 รายใหญ่และรายย่อยเข้ามาช่วยกันดันราคา เฟสที่ 3 ระยะอิ่มตัว ตลาดขาลง หรือ Bear Market เฟสที่ 1 รายใหญ่เข้าทุบราคา เฟสที่ 2 รายใหญ่และรายย่อยเข้ามาช่วยกันทุบราคา เฟสที่ 3 ตลาดเกิด panic 4. การใช้ค่าเฉลี่ยของกราฟที่ต่างอุตสาหกรรม confirm ภาพรวมเศรษฐกิจ ในสมัยที่ดาวเขียนบทวิเคราะห์ ภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกา ดาวใช้กราฟ Transportation คือภาคการขนส่งกับ Industrial คือภาคการผลิต เพื่อใช้ confirm ซึ่งกันและกันว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองไปในทิศทางไหน หากทั้งสองกราฟไปในทิศทางเดียวกันขึ้นทั้งคู่ ก็จะเป็นการ confirm ได้ว่าเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ถ้ากราฟภาคการผลิตขึ้น แต่กราฟการขนส่งไม่ขึ้นเลย ก็จะทำให้ราคาเกิดการ divergence หรือเกิดการทุบลงมา ภาพรวมเศรษฐกิจก็จะอยู่ในช่วงขาลงนั่นเอง 5. ใช้ Volume Confirm Trend ในตลาดหุ้น Volume มีความสำคัญกับตลาดหุ้นอย่างมาก เพราะช่วยบอกภาพรวมการซื้อขายของทั้งตลาดในประเทศนั้นๆ แต่ Volume ในตลาด Forex จะขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่ง เพราะตลาดมีขนาดใหญ่มาก นักลงทุนมีทั่วโลก จึงไม่สามารถเอาข้อมูลของทุกโบรกเกอร์มาแสดงผลได้แบบเรียลไทม์ ตัวอย่าง ถ้าราคาลงอย่างมีนัยสำคัญ Volume จะค่อนข้างสูง หมายความว่ามีแรงขายเยอะ เมื่อราคาเริ่มกลับตัว Volume จะต่ำลง หมายความว่าแรงขายน้อยลง 6. กราฟวิ่งเป็นเทรนด์ตามเทรนด์ใหญ่ไปเรื่อยๆ หมายความว่าราคาจะวิ่งเกาะตามเทรนด์ใหญ่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิด pattern กลับตัว และนี่ก็เป็น 6 ทฤษฎีที่เทรดเดอร์ทั่วโลกยังคงหยิบนำไปใช้ไม่มากก็น้อย เพื่อใช้ควบคู่กับการวิเคราะห์และวางแผนเข้าเทรด